สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเนาะ เจอกันอีกแล้วพ้อกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้เอ่อ Famille Italiano เนาะ เดี๋ยวสิพากันไปเก็บบักแตงวันนี้บักแตง สิพากันไปเก็บบักแตง ว่ามันหลายส่ำใดเนาะ มันเก็บอยู่หั่นล่ะแฟนเราเก็บเราบ่ค่อยเก็บประมาณว่า เราเก็บ มันบ่ค่อยอันนั้น บ่ค่อยทั่วนะเบิ่งบ่ทั่วย่านมันใหญ่ก่อนแล้วใส่มันล่มมันใหญ่แล้วมันสิกินบ่แซ่บนะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวสิพากันไปเบิ่ง ขึ้นมาสวนแล้วเนาะบาดนี่ ขึ้นมาสวนแล้วแดดแดด ลงโหลดจนได้ใส่หมวกห่มโหลดนี่ เบิ่งสลัดจนเลี้ยวบ่เห็นหญ้าหลายพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหญ้าหลายหลาย บักแตงนี่แปลงหนึงเนาะนี่ นี่แปลงหนึง อันนี้แปลงหนึง แดดฮ้อนๆเดี๋ยวสิฟ้าวเก็บ แม่งดอก เบิ่งหญ้าโลดหญ้าหลายก็ เห็นต้นผักก็ยังวะ เวลาแฟนเราขึ้นมาเก็บเราเก็บบ่ค่อยทั่ว อืม เราเบิ่งบ่ค่อยทั่วมัน บักแตง นี่เห็นบ่ แตง แตงน้อย พันธุ์นี่มันสิออกน้อยๆนะจักหน่อยเนาะพันธุ์นี่นะ แตงเนี่ย มันสิออกหน่วยน้อยๆ หน่วยบ่ใหญ่พันธุ์นี่นะ นี่มันสิหน่วยประมาณนี้นี่ หน่วยบ่ใหญ่ สวนนี่เนาะเฉพาะแปลงนี่แปลงนั่นมันสิหน่วยใหญ่ๆแปลงนั่นนะ ถ่ายรูปไปพ่อเมืองหน่วยมันนี่นะ ถ่ายรูปไปมือเดียวมือหนึ่งเก็บมันลำบากลำบากนี่วะ ต้องพี่เบิ่งดีๆด้วย พี่เบิ่งบ่ดีมันนั่น แตงนี่ เรื่องมาถุงมือขึ้นมาใช่ไหม คือยังมันมีน้ำมีหยังเนาะบักแตง นี่นะ ก็เก็บบ่ดีบางหน่วยมันโหลดหน่วยง่ายไง คันเฮาเบิ่งบ่ดีมันสิหน่วยใหญ่ๆใหญ่จนเฒ่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มันสิกินบ่แซ่บอันนี้ใส่มันล่ม อืมบ่แซ่บ ใส่ล่มแล้วบ่แซ่บแล้วบัดนี้ ต้องเก็บรุ่นนี้ นี่ ซ้ำนี่กำลังกิน เออ ซ้ำหน่วยเมื่อกี้น่ะโอ้ยบ่ไหวแล้วยังว่าแฟนเราเบิ่งบ่ค่อยดีจ้ะ บักแตงนี่ต้องเบิ่งดีๆมัน เบิ่งหน่วยนี่ดู บ่มีคนเห็นจนเฒ่า พู้นน่ะ บ่มีคนเห็น จนมันแก่ เฒ่าแห้งหลายพู้นน่ะเบิ่งดูกินบ่แซ่บแล้วรุ่นนี้ใส่ล่มแล้วนี่ เฒ่าละ เอาเอามือไปบังมัน มันบักแตงโอ้ยมา ลืมเอาถุงมือขึ้นมา แดดก็แดด ขนาดซ้ำนี่ก็ยังแก่เลยเด้นี่น้อยน้อยๆนี่ก็ได้ ลองดู หกก็หกก็อย่างนี้มึงดู เออ สวนบักแตง ไปพี่เอายังมาเถอะ ไม่ได้เอาถุงมือขึ้นมา มันมีน้ำไอ้ นั่น เบิ่งดีๆยังว่ามันเสียงมันซ่อนตัวบักแตงเนี่ย เบิ่งบ่ดีมัน มันเสียงเฮา ต้องโหลดหกหก นี่ ซ้ำนี่ก็นั่งกินเนาะ แก่กว่านี้ก็คือมันแก่มันกินบ่ได้แซ่บบ่แซ่บเนี่ย เบิ่งหน่วยนี่ดูคนน่ะ โอ้ยใหญ่แห้งหลาย แห้งใหญ่แห้งหลายก็กินบ่แซ่บ ใส่มันลมแล้วเนาะใหญ่แห้งสิ เปรี้ยวใส่มันเปรี้ยวแล้วเนี่ย เหลืองเออเฮอแล้วเนี่ย มันบ่เห็นมัน มีอีกวะ จะได้ไปสวนนั่นบาดนี้สวนนั่นสิเป็นใหญ่เลยบาดนี้ใหญ่เลยล่ะ สายพันธุ์บ่คือกันสองสวนสองแปลงนี่ อันนี้สิเป็นใหญ่เขียวๆอันนั้นสิเป็นใหญ่เขียว เขียวอึมลืมมานะเงาๆเขียวอึมลืม อันนี้สิเป็น เขียวเขียวเขียวอ่อนๆแต่ว่า นี่ เขียวอ่อนๆแต่ว่าเป็นเขียวสั้นๆ <laughs> สายพันธุ์นี่เดี๋ยวไปย้ายไปเบิ้งสวนแปลงนั่นเนาะบัดนี้เนาะ ต้นนี้มันมีบ่บุ ย่างเบิ้งดู หานี่มันหก หลายกว่าอันนี้ยังว่าหามันขึ้นโอ้ยว่า ตั้งแต่หญ้านี่แหละ คุณนะเบิ่งหญ้าโลด ให้พี่หาเอา ต้องเข้ามาหาแม่จ๋า ขนาดใส่แว่นตาอยู่เลยนี่ยังเหลียวบ่ค่อยเห็น อืม หกหกน้ำยานี่แหละ พี่ออก มีบ่อันนี้ก็ได้ นี่สิ นี่มันจะเป็นสายพันธุ์อันนี้นี่ นี่แปลงนี่มันจะเป็นยาวๆเขียวอึมลืมแปลงนี่ มันสิบ่คือแปลงนั่น บ่คือกัน นี่ยาว เห็นปะมันแตกต่างกันปะ อันนี้สั้นๆอันนี้ยาวๆนี่เด้ บ่คือกันเด้ นี่มันบ่คือกัน แปลง สองแปลงนี้บ่คือกัน พี่หญ้าเอาว่าท่านหญ้ามันหก แล่นลงไปละขึ้นมาน้ำแม่เมื่อกี้ นี่หน่วยหนึ่งหอยอ้นต้นนี่นี่ นี่ เอ๊ะ โอ้มันยังหน่วยหน่อยๆอยู่สิบ่ทันได้เก็บมันดอก สิบ่ทันได้เก็บมัน หน่อยๆนึง เมื่อนั้นก็มาเก็บไปรอบนึงแล้วเนาะตอนเกี่ยวนั่นน่ะ หน่อยหลายมันก็อันนั้นเนาะคือว่าล่ะ เออโอ้ยยังบ่ได้เอาถุงมือมานำยังวะมันเป็นน้ำ น้ำบักแตงเลยไหม น้ำบักแตงก็มีเด้อยังวะ น้ำอ่อนๆแต่ว่าก็ปักมือได้คือกันอยู่เด้ บางหน่วยนี่เด้อ เอ็ดเลดอยู่นะ เดี๋ยวสิเก็บมันสักก่อน หน่วยนี่ด้วย ยาวเอ็ดเลด <laughs> กันบ่มาเก็บแกไปนาได้ในหน่วยนี่ยาวป่านนี้นี่พุ่นนะ สายพันธุ์หยังก็มายาวแท้ เบิ่งดีๆยังวะเบิ่งบ่ดีตาลายดี เบิ่งบ่ดีก็บ่ได้แหละบักแตงมันเสี่ยง มันหลบมันซ่อนตัวบักแตงนี่ยังวะ เสี่ยงเฮา มันได้กินมันง่ายๆได้ยังวะ แต่อยู่นี่ก็หลายบ่แห้งแหละกะละมังนี่เต็มเลยนี่ แต่ว่าก็เก็บไปนะบ่เก็บมันมันใหญ่มันใหญ่แล้วมันสม มันหน่วยนี่ดูอีพ่ออีแม่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว นะ โอ้ยมันบักแตงอีหยังนี่ เบิ่งบักแตง เก็บที่ได้เป็นกะละมังแล้วนะแดดแดดมึงดูพุ่นนะ นี่บักแตง เดี๋ยวสิเศร้าเก็บซะก่อนพอมันฮ้อนฮ้อนตอนนี้นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักอื้อ อันนี้โปแม่นปลูกมันฝรั่งบ่นี่ นี่ต้นมันฝรั่ง ปลูกไปสองแปลงสามแปลงแล้วเนาะแล้วก็ลื้อออกมาแล้วก็ปลูกใหม่ นี่ก็บักอื้อ บักอื้อหน่อย ก็สิไหว้แล้วล่ะนี่ เก็บกินหลายรอบอยู่ เบิ่งแปลงผัก ตอนเก้าโมงครึ่ง แดดปานเที่ยงโว้ยฮ้อนแห้งว่ะพุ่น ให้เขาไปเบิ่งข้างในสวนผักด้วยล่ะ เพิ่นเพาะอีหยังบ่ ของพ่อก็บ่มีหยังดอกของพ่อ ของพ่อก็ เอาไปปลูกมาแล้วเนาะของพ่อนี่ก็ได้ บ่มีหยังหกก็หยังหญ้าขึ้นช่วงขึ้นหญ้านี่มั้งเนาะ เอาเบิ่งออกไปบ่ได้ผีเสื้อนี่เบิ่งดู อันนี้เดี๋ยวออก อยากออกมันออกบ่ได้ อยากออกเอาไปบิน นี่แผนกรุ่นมาให้กำลังใจแม่นี่ก็ได้หมอนี่ ช่วงนี้มันหยาหกว่ามันได้แดดดีเนาะซัดขึ้นซัดขึ้นว่าทางสิทางนี่ว่าคน ปีนี้ว่าท่านได้ขึ้นไปเบิ่งลูกพุ่นอยู่ ข้างบนพุ่นแฟนว่ามันบ่เกิดว่าสั่นจักแมนหรือบ่แมนท่านได้ขึ้นไปเบิ่งนะ นี่ต้นลูกฟิก ต้นลูกฟิกต้นลูกพับ กำลังออกหน่วยแต่ว่ามันบ่ทันได้นั่นปานใดเนาะ ต้นบักอื้อมันสิว่ายแล้วล่ะต้นบักอื้อ มันฝรั่งอันนี้แปลงนี่บ่ทันได้ปลูกหยังเนาะแปลงล่างอยู่ นี่ก็บักแตง แปลงสลัดจนเลี้ยวบ่เห็นต้นสลัดก็ยังว่าหญ้าหกหลาย ต้นนั้นก็แปลง บักเอ่อบักแตงแตงแล้วก็บักเขือเทศ พุ่นน่ะ ถ่ายอยู่หน้าห่มให้เบิ่งว่าหยังได้ฮ้อนฮ้อน แดดนะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พาขึ้นมาเบิ่งคลิปเก็บบักแตงเนาะมาเก็บบักแตงมาบักแตงอันอีหยังหยังสินะ อืมบ่มีอีหยังหลายเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ อ่าสวัสดีนะจ้าเจอกันคลิปหน้านะจ้า